วิชานี้นอกจากทำให้เรารู้ว่าภูมิสถาปัตยกรรมคืออะไร ธรรมชาติมันมีความสำคัญยังไงกับสุขภาพของเราเนี่ยเราก็สอนเครื่องมือให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะใช้ธรรมชาติแล้วก็ภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ยมาช่วยให้สุขภาพร่างกายและจิตใจเราดีขึ้นได้ยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์แหม่มนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กนกวลี สุธีธร ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ วิชาที่สอนนะคะก็นอกจากจะมีLandscape Design Studio ที่เป็นวิชาหลักของภาควิชาแล้วเนี่ยวิชาเลือกที่สอนเนี่ยมีอีกหนึ่งวิชาที่เป็นวิชา Gen 1 นะคะ ชื่อ Healing Art Healing Landscape หรือว่าศิลปะบำบัดภูมิทัศน์บำบัดนะคะ อันนี้ก็นิสิตทุกคณะสามารถมาเรียนได้ ก็จะเป็นส่วนเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมชาติบำบัดและภูมิทัศน์บำบัดและศิลปะบำบัด เพื่อจะดูว่าหน้าที่ของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ภูมิทัศน์เนี่ยมันช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ยังไงนะคะ ก็นอกจากงานสอนแล้วนะคะ ก็ยังมีงานวิจัย คือตอนนี้ก็ทำงานเป็นนักวิจัยอยู่ที่ Healthy Landscape and Biophilic Planning Research Unit หรือว่าเป็นชื่อ RU HealBIP นะคะ ก็ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ แล้วก็ภูมิทัศน์เพื่อการบำบัด แล้วก็ยังมีอีก part หนึ่งที่ทำงานออกแบบที่มันเกี่ยวข้องกับ Universal Design นะคะ นี่ก็เป็นผลงานของ HealBIP นะคะ แล้วก็งานอื่นๆนะคะ ก็จะมีงานที่ทำร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ ก็คืออยู่ในคณะอนุกรรมการโครงการปลูกต้นไม้ 1 ล้านต้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในเป็น mentor ในหัวหน้าเป็นทีมออกแบบสตูดิโอชื่อ Biodiversity นะคะ ก็คือเป็นโครงการสวน 15 นาทีที่ทางวีพาร์คเนี่ยจริงๆเขาตั้งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่า Healthy Space Alliance หรือว่าเป็นกลุ่มที่เราพยายามสร้างพื้นที่สุขภาวะให้กับเมือง โครงการแรกที่เราทำเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็คือสวน 15 นาทีนะคะ ก็ทางผู้ว่าเนี่ยก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงสวนสาธารณะได้ในระยะเดินไม่เกิน 15 นาที เพื่อจะสร้างเป็นโครงข่ายสีเขียวของเมืองนะคะ อีกโครงการหนึ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็เป็นโครงการวิจัยคือชื่อผังแม่บทต้นไม้จุฬานะคะ หรือว่าจริงๆมันเป็นโครงการใหญ่ที่เรารวมเอาคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากหลายคณะเข้ามาร่วมกัน คือในจุฬาเนี่ยได้มีการเก็บข้อมูลแล้วก็สำรวจต้นไม้มาหลายครั้งนะคะ จากหลายคณะแล้วก็ยังไม่เคยที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน หรือว่าทำให้มันอัปเดตแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนที่อาจารย์ดูแลก็จะเป็นผังแม่บทต้นไม้ของในจุฬานะคะ ก็มีฐานข้อมูลเดิมซึ่งเราสำรวจไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยว่ามีต้นไม้ที่ขนาดใหญ่เกิน 60 เซนติเมตรทั้งหมดกี่ต้น สุขภาพของต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะคะเราก็ได้มีการวางแผนการดูแลรักษาเบื้องต้นไปแล้ว ในโครงการนี้เราก็พยายามที่จะวางแผนไปถึงอนาคต เพราะว่าต้นไม้ที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะให้ต้นไม้มันสามารถอยู่ร่วมกับคนได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เป็นประโยชน์ แล้วก็สุขภาพดีทั้งคนและต้นไม้เนี่ยเราต้องมีการดูแลรักษาแล้วก็วางแผนการจัดการนะคะ ต้นไม้ที่เก่าแก่เนี่ยมันก็สามารถช่วยมีประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมเราก็ยังมีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์สังคมและเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะก็เราอยากจะชี้ให้เห็นคุณค่าของต้นไม้ที่อยู่ในเมืองแล้วก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้เป็นภาระแต่ว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะทำให้เมืองมีสุขภาพดีแล้วก็เมืองน่าอยู่ค่ะ